อ่ะก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันอีกเหมือนเคยนะครับ <laughs> กับทีเด็ดบอลเต็งบอลรองวิเคราะห์บอลประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับ อ่าเป็นช่องทีเด็ดบอลรองนะครับของลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด่นโดนของลุงยิ้มจิ้มบอลรองนะครับ เอาขอรายงานผลก่อนนะครับคู่เมื่อวานนี้ก็ อาร์ ไอ พี อีกแล้วนะครับโอ้โหโดนนาทีที่เท่าไหร่เนี่ย ไหนเอ่ย โดนนาทีที่หกสิบห้านะครับก็ยิงคืนไม่ได้เลยนะครับสำหรับอ่าไครโอวานะครับก็ชนะไปได้นะครับที่หนึ่งประตูศูนย์นะครับชนะอ่าดินาโมบูคาเรสต์นะครับลุงก็ให้รองมาทางด้าน ดินาโมบูคาเรสต์ที่ราคาครึ่งลูกนะครับก็จบไปหนึ่งประตูศูนย์นะครับก็ <coughs> เรียบร้อยนะครับสำหรับหน้า YouTube ของเรานะครับสองวันติดแล้วนะตายอย่างเดียวเลยบอลรองตอนนี้ไม่เข้าเลยนะครับบอลต่อมานะ ส่วนไอ้บอลรอง คู่อื่นเข้าแต่ไม่ได้เลือกมานะมันก็เรียบร้อยไปนะครับ <laughs> ก็ได้กลุ่มให้ไปอีกนะครับเมื่อคืนนี้บอกเลยว่าเจ็บตัวนะครับบอกเลยว่าเจ็บตัวจริงๆนะครับก็ให้ไปทางด้านคู่อาโชชินะครับให้ต่อที่ครึ่งลูกนะครับก็แพ้ไปนะครับแพ้ไปหนึ่งประตูศูนย์นะครับก็เรียบร้อยนะครับคู่นี้ก็ตายอีกนะครับ แล้วก็คู่ที่ตัว วี พี นะครับให้เล่นสูงสองลูกครึ่งนะครับก็จบแค่ศูนย์หนึ่งเท่านั้นนะครับโอ้โหต่ำตมจริงๆนะครับก็เรียบร้อยไปอีกคู่หนึ่งนะครับสำหรับทั้ง วี พี และโค้ช วี พี เมื่อคืนนี้นะครับตายนะครับบอกเลยว่าเรียบร้อย แล้วก็ใน YouTube ของเราก็เรียบร้อยแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทีเด็ดมัดรวมนะครับลุงให้ต่อซอนเดเจสกี้ไปนะครับที่ราคาปอน้ำล้นๆเลยคู่อื่นนี่น้ำสวยๆเลยทั้งนั้นเลยนะครับ แต่คู่ซอนเดเจสกี้เนี่ย น้ำล้นแต่ดันกินนะครับชนะไป หนึ่งศูนย์ นะก็กินเต็มไปนะครับสำหรับตัวทีเด็ดมัดรวมนะครับตรงนี้นะก็ชนะ หนึ่งศูนย์ ก็กินเต็มคู่นี้ก็อย่างที่รู้กันไปนะครับดินาโมบูคาเรสต์แพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับก็เรียบร้อยนะ ก็ต้องขออภัยขออภัยกันนะครับเมื่อคืนนี้นะเดี๋ยววันนี้จะมาแก้ไขแก้มือกันดีกว่านะครับจัดเต็มกันแน่นอนนะครับแล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีทางด้านบอลอ่าโอลิมปิกด้วยนะครับช่วงบ่ายเนี่ยนะเริ่มบ่ายสามโมงนะครับบอลบอลโอลิมปิกนะก็ เราจัดกันได้เลยนะครับ เฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะอ่าก็ให้ไปแล้วนะครับให้สวีเดนนะครับตอนนิวซีแลนด์ที่ลูกควบลูกครึ่งนะก็ตามนี้เลยแล้วใครชอบก็ตามไปได้เลยนะครับอันนี้เป็นเซียนท่านอื่นในกลุ่มนะครับ เอานี้ก็มีมาฝากกันอีกหนึ่งตัวนะครับเป็นบอลทางด้าน อายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้นะครับเป็นคู่ระหว่าง โอโมเนียนิโคเซียพบกับดินาโมซาเกร็บนะครับ ไหนเอ่ย อ่านี่นะครับ เลยราคาตอนแรกเนี่ยเปิดมา ครึ่งลูกนะครับตอนนี้ไหลมาเป็นตอบเหลือแค่ปอแล้วนะ อ่าตอนนี้นะครับไหลมาเป็นเหลือเหลือแค่ปอเท่านั้นนะครับ ทีเด็ดบอลรองวันนี้นะครับจัดแน่นอนนะมันต้องจัดนัดแรกนะครับอ่าซาเก็บชนะไปได้ สองศูนย์ นะครับเล่นในบ้านของอ่าซาเก็บเองนะครับชนะได้ สองศูนย์ นี้เล่นในบ้านของนิโคเซียนะครับนิโคเซียเนี่ยไปแชมเปี้ยนลีก บ่อยนะครับถือว่าบ่อยเลยนะสำหรับอ่านิโคเซีย วันนี้คิดว่าน่าจะ ไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับนัดแรกเนี่ยไปเยือนแพ้มาแล้วนะครับ สองศูนย์ นะครับคิดว่าวันนี้น่าจะเอาคืนได้มีสิทธิ์ที่ชนะ สองศูนย์ ด้วยซ้ำนะครับหรือไม่ก็ มีสิทธิ์ที่จะจบที่ผลเสมอนะครับเพราะว่าอาซาเกร็บนะครับก็เพิ่งจะเตะมาด้วยเนาะเอาไปดูราคาไหลกันก่อนนะครับราคาไหลเนี่ย อันนี้โมซาเกร็บนะครับเลนแรกเนี่ยเปิดมาครึ่งลูกนะครับเปิดมาครึ่งลูกเห็นไหมครับ แต่ตอนนี้นะครับไหลไปเป็นต่อปอแล้ว นะน้ำจ่ายทรงๆเท่าเดิมเหมือนกันหมดเลยนะเก้าสิบสองกับเก้าสิบสองเลยจากเดิมที่มันต่อแพงขึ้นนะครับไอ้แพงกว่าเดิมนะครับที่ครึ่งลูกนะตอนเนี้ย ได้เล่นในบ้านนะครับบอกเลยว่านิโคเซียเล่นในบ้านถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วราคาปัจจุบันกับราคาล่วงหน้าตอนเนี้ยมันลดกันไป ขยักหนึ่งนะครับหรือว่าจึงหนึ่งนะภาษาบ้านๆคือจึงหนึ่ง นะครับหรือว่าจากครึ่งลูกไหลมาเป็นต่อปอเนี่ย นะครับ คิดว่าวันวันนี้นะครับเจ้าบ้านนิโคเซียไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะ เล่นในบ้านมันต้องไม่แพ้หรอวะวันนี้นะ เอาไปดูนะครับสถิตินะครับหรือว่าราคาน้ำก่อนนะครับเปิดมาครึ่งลูกนะครับตอนนี้เหลือเพียงครึ่งลูกบวกสิบนะครับเอ้ยขอไปลบสิบนะครับ ราคาน้ำนะดูนะครับเปิดมาเรทแรกเนี่ยครึ่งลูกนะครับจ่ายน้ำล้นพอเอ้ยไม่ใช่ล้นสิจ่ายน้ำค่อนข้างที่จะเยอะกว่าทีมรองอยู่แล้วนะครับแต่ ไหลมาต่อปอนะครับไหลมาต่อปอแล้วทำไมล่ะ นะครับ ราคาน้ำถึงลดลงมา น้อยกว่าเดิมนะครับสำหรับเจ้าบ้านแต่ไปเพิ่มทางด้านทีมเยือนนะครับอีกสามตังเลยนะครับทั้งๆที่ราคาน้ำเนี่ยมันลดลงมาแล้วนะ แทนที่จะค่าน้ำมันจะต้องลดลงลงตามด้วยแต่ไม่ใช่นะครับราคาน้ำดันเพิ่มขึ้นแบบนี้นะก็มีสิทธิ์ที่จะบอลรองเนี่ยไม่แพ้นะครับวันนี้นะครับจากราคาน้ำที่มันไหลลงแบบนี้เนาะแล้วก็ราคาน้ำที่มันผิดแปลกออกไปนะครับก็คือ อ่าราคาต่อรองหรือว่าราคาแฮนดิแคปหน้าบอลเนี่ยนะครับมันลดลงมาแต่ราคาน้ำดันเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับสำหรับทีมต่ออย่างดินาโมซาเกร็บนะครับ แล้วมาดูราคา X หรือว่าราคาหนึ่งคูณสองกันนะครับ จากเดิมนะครับที่จ่ายทางด้านเจ้าบ้านเนี่ย สามบาทเจ็ดสิบห้าตังค์นะครับตอนนี้ลดเหลือเพียงสามบาทยี่สิบตังค์แล้วแล้วก็ราคาเสมอก็ลดลงมาด้วยนะครับจากเดิมที่จ่ายสามบาทหกสิบตังค์เหลือเพียงสามบาทห้าสิบตังค์แล้วก็ทีมเยือนนะครับอย่างดินาโมซาเกร็บนะครับที่นัดแรกเอาชนะมาได้แล้วสองต่อศูนย์เนี่ย จากเดิมที่จ่ายหนึ่งบาทเก้าสิบอ่าเก้าสิบเอ็ดตังค์นะครับตอนนี้เหลืออ่าเพิ่มขึ้นนะครับเป็นสองบาทสิบห้าตังค์นะครับเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยนะครับ แบบนี้นะครับคือราคา rate น้ำเนี่ยไอ้ราคาน้ำเนี่ยคืออยู่ใน rate เดียวกันเกือบหมดเลย บวกกับราคาสูงต่ำหรือว่าสกอร์สูงต่ำเนี่ย เห็นไหมครับอย่างคู่เมื่อวานลุงบอกว่าสกอร์ต่ำมันต่ำจริงๆนะ มันจบต่ำจริงๆจบจบแค่ลูกเดียวด้วยซ้ำนะลุงมองว่าอาจจะชนะอาจจบที่ศูนย์ศูนย์แต่ว่ามันจบแค่หนึ่งศูนย์นะครับจอสกอร์ต่ำมันต่ำจริงๆถ้าเปิดมาแบบนี้เห็นไหมเปิดมาครึ่งลูกหรือพวกนี้นะครับและราคาน้ำสูงเนี่ย มันเพิ่มขึ้นแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะจบต่ำนะครับถ้าจบต่ำนะครับบอลรองก็มีสิทธิ์ที่จะชนะเดิมพันได้และวันนี้อีกอย่างคือได้เล่นในบ้านด้วยนะครับ ได้เล่นในบ้านนะแต่มองว่าวันนี้ มีสิทธิ์ที่เจ้าบ้านเนี่ย จะพลิก นะครับเอาชนะได้ นะ ไม่รู้ว่าหนึ่งลูกคิดว่าน่าจะมีนะครับ รอลูกที่สองถ้าเสมอกันสองสองก็ต่อเวลาพิเศษกันไปนะครับ แต่เสมอตอนนี้ช่วงนี้จะไม่มีการนับ away goal แล้วนะครับไม่มีการนับ away goal เลยคือถ้าเสมอกันนะครับสกอร์เท่ากันไม่ว่านัดแรกจะเล่นบ้านใครบ้านมันก็แล้วแต่นะครับแต่เมื่อสกอร์เท่ากันคือต่อเวลาอย่างเดียวนะครับไม่มีแล้วนะครับกฎ away goal นะชั่วโมงนี้นะครับยูฟ่าได้ ประชุมหารือกันเนาะว่า <coughs> ต่อไปนี้จะไม่มีการกฎ away goal อีกต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะเล่นในบ้านเสียเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ว่าคิดว่าวันนี้นิโคเซียไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับคิดว่า น่าจะเอาชนะได้ด้วยซ้ำไปนะครับสำหรับเรทราคาที่มัน ลดลงมาแบบนี้แล้วราคาน้ำหนึ่งคูณสองก็เพิ่มลด กันแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับลุงมองว่าวันนี้เจ้าบ้านนิโคเซียน่าจะเอาชนะได้นะครับ อย่างน้อยๆคือไม่แพ้ในบ้านแน่นอนนะครับจากราคาน้ำณตอนนี้นะไปดูสถิติของสองทีมและฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับ ฟอร์มล่าสุดที่เจอกันนะครับทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันคือครั้งแรกเลยนะครับที่ไปเตะ ในบ้านของดินาโมซาเกร็บนะครับก็เป็นซาเกร็บที่ชนะไปได้สองต่อศูนย์นะต่อหนึ่งลูกด้วยนะครับวันนั้น ต่อหนึ่งลูกแล้ววันนี้นะครับมาเปิดราคาแค่ปอยเองเหรอนะครับทั้งๆที่นัดแรกเปิดมาต่อหนึ่งลูกอย่างน้อยๆนะครับวันนี้ต้องต่อสักครึ่งลูกต่อให้ชนะมาก็แล้วแต่นะครับแต่มันต้องต่อมากกว่านี้นี่ต่อแค่ปอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นิโคเซียน่าจะมีของแน่นอนนะครับ เอาดูห้านัดหลังสุดนะครับของนิโคเซียนะ ก็ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับในลีกเออไม่ใช่ในลีกสิอ่าในเกมอุ่นเครื่องนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็เตะบอลลีกแล้วก็อุ่นเครื่องแล้วก็ไปเตะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็มีแพ้ก็คือนัดล่าสุดที่เจอกับดินาโมซาเกร็บไปนะครับก็แพ้ไปศูนย์ประตูสองนะก็เตะนัดล่าสุดก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับแต่ดินาโมซาเกร็บเนี่ยเตะบอลลีกไปด้วยนะน่าจะใช่นะครับถ้าจำไม่ผิดอ่านี่นะครับเพิ่งเตะบอลลีกไปด้วยนะครับที่ยี่สิบสี่นี่เองนะครับแล้วพักน้อยมากนะครับบอกเลยว่าพักน้อยจริงๆนะครับคือเตะติดต่อกันเลยดูนะครับ เนี่ยสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสี่ ถึงแม้จะฟอร์มมาดีจริงๆนะครับชนะมาหมดเลยก็จริงแต่นะครับ เตะทีๆกันแบบนี้ นักเตะมันเหนื่อยมันล้านะครับอย่างน้อยๆวันนี้นะลุงมองว่าเจ้าบ้านเนี่ยไม่แพ้หรอกนะครับ อ่าวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเตะล่าสุดคือวันที่ยี่สิบสี่นะแทบจะไม่ได้พักเลยดีกว่านะครับแต่ทางด้านนิโคเซียนะครับ พักมาเต็มๆนะครับนัดล่าสุดเอ่อนัดล่าสุดก็คือคือเตะกับอ่าดินาโมซาเกร็บนี่แหละวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพักไปเต็มๆหกวันเลยนะค่อนข้างที่จะ อ่าได้เปรียบเรื่องสภาพร่างกายนะครับเพราะว่าพักมาเต็มๆนะส่วนทางด้านดินาโมซาเกร็บเนี่ยเพิ่งเตะบอลลีกมาด้วยนะครับที่เอาชนะอ่าดาโกโวแยกไป สี่ศูนย์ นะครับ นะ แต่วันเนี้ย นะครับ พักน้อยจริงๆสามวันเตะทีดูดิดูตารางไอ้ดูเวลาแข่งนะครับดูดิ ตั้งแต่สิบสี่เลยนะสิบสี่มาสิบเจ็ด สามวันเองนะครับสิบเจ็ดไปยี่สิบเอ็ด สี่วันยี่สิบเอ็ดไปยี่สิบสี่ สามวันและยี่สิบสี่มายี่สิบเจ็ดอีกนะครับ สามวันเตะทีนะครับบอกเลยว่าร่างกายเหนื่อยแน่นอนนะครับวันนี้เพราะฉะนั้นนะครับเลือกเชียร์บอลรองดีกว่านะครับวันเนี้ย อ่าดินาโมซาเกร็บอาจจะมารักษาสกอร์นะครับคือเต็มที่ไม่ให้แพ้เกินหนึ่งลูกแค่นั้นเองนะครับคิดว่าน่าจะไม่ได้มาบุกใส่ทางด้านเจ้าบ้านนิโคเซียแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเลือกเชียร์ที่ทีมเจ้าบ้านบอลรองดีกว่านะครับที่ราคาปปหรือว่าราคาครึ่งลูกก็ได้นะครับจากราคาน้ำแล้วก็สถิติแล้วก็การลงเตะเนี่ยสภาพร่างกายนะครับลุงมองว่าวันนี้ทีมเจ้าบ้านได้เปรียบทุกอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ขอฟันธงเลยแล้วกันนะครับว่าให้รองทางด้านเจ้าบ้านนะครับ โอโมเนียนะครับนิโคเซียที่ราคาปปนะครับ ที่ราคาปป นะโอ้ย ที่ราคาปอหรือราคาครึ่งลูกก็ได้นะครับ เลือกจิ้มกันได้เลยนะครับตามนี้เลยนะ จัดไปนะครับจากสถิติแล้วก็ ราคานะครับแล้วก็สภาพร่างกายลุงมองว่า ดินาโมซาเกร็บน่าจะเหนื่อยนะครับสามวันเตะทีนะครับมาห้านัดติดต่อกันแบบนี้คิดว่าไม่น่าจะไหวนะครับเต็มที่คือ เสมอนะครับหรือเจ้าบ้านอาจจะ บทหืดชนะไปได้นะครับขอฟันธงเลยแล้วกันนะครับว่าให้รองด้านนิโคเซียที่ราคาปปหรือราคาครึ่งลูกนะครับ ส่วนใครนะครับอยากจะเข้ากลุ่มกับลุงนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ แอท วาย ไอ เอ็ม หกแปดแปด หรือ แอท ไอ เก้าเก้า ที เอช นะครับ แอดเข้ามานะครับแล้วก็บอกว่าลุงยิ้มจิ้มบอลรองแนะนำมาแค่นั้นเองนะครับเข้ากลุ่มแน่นอนนะครับ โอเคตามนี้เลยนะครับเหมือนเดิมก่อนจะจากลากันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลุงยิ้มจิ้มบอลรองด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะครับเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่เด่นโดนของลุงยิ้มจิ้มบอลรองกันนะครับ ขอย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าให้รองนะครับทางด้านนิโคเซียนะครับราคาที่ราคาปปหรือราคาครึ่งลูกก็ได้นะครับ เอานี้ก็มีมาฝากทีเด็ดต่างประเทศกันนะครับมีมาฝากกันสองตัวนะครับอ่าเป็นทางด้าน อ่าอันนี้อันนี้ตรงกันกับลุงไม่เอาเปลี่ยน อ่าคู่นี้ นะครับ อ่านไม่ออกเลยนะ <laughs> คู่แรกนะครับเขาเล่นสกอร์สูงสองลูกครึ่งคู่ที่สองก็สูงสองลูกครึ่งคู่ที่สามนะครับ อ่ายอนโคปิ้งนะครับจะชนะนะครับแล้วก็ เฮลซิงบอกจะชนะนะครับสองคู่แรกให้เล่นสกอร์สูงสองคู่ หลังนี้นะครับเขาให้เล่นทางด้านยอนโคปิ้งชนะกับเฮลซิงกิชนะนะครับใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็สวนได้เลยนะครับวันนี้ลุงยิ้มจิ้มบอลรองขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ